เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สัปดาห์นี้ ทะเลธรรมมีสี่ข่าว ข่าวที่หนึ่ง ค่ายอุโบสถศีลครั้งที่ สี่สิบห้า และกิจกรรมเข้าพรรษา ช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นฤกษ์ดีมงคลดี เนื่องจากเป็นวันวิสาขบูชาและวันเข้าพรรษา ทะเลธรรมจึงได้จัดค่ายอุโบสถศีลครั้งที่ สี่สิบห้า ขึ้น ร่วมไปกับกิจกรรมเข้าพรรษาด้วย มีพี่น้องญาติธรรมใกล้ไกลมาร่วมถึง ห้าสิบห้า ท่าน บรรยากาศจึงอบอุ่นคึกคักเป็นพิเศษในกิจกรรมทุกๆอย่าง นับตั้งแต่การปฐมนิเทศ ทำวัดเช้า ธรรมะก่อนฉัน สนทนาธรรมกลุ่มย่อย และรายการเวียนธรรมในตอนเย็น วันอาสาฬหบูชา จากท่านสมณะที่จำพรรษาทั้งหกรูป ซึ่งเป็นธรรมะที่มีเนื้อหาเข้มข้นตรงสภาวะที่ทุกคนจะได้นำไปปรับปรุงพัฒนาตัวเอง การใส่บาตรร่วมกันในเช้าวันอาสาฬหบูชา ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นและพร้อมเพรียงของพี่น้องญาติธรรม กิจกรรมอื่นๆ เช่น กิจกรรมบำเพ็ญคุณ สะสางต้นไม้ริมคันนา กรอกดินใส่ถุงเพาะชำและงานแยกขยะ ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความเบิกบานขยันขันแข็ง ทำวัดเช้าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา ทุกคนก็ได้เพิ่มความเพียรขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการอธิษฐานจิตตั้งตบะเพื่อปฏิบัติลดละสักกายะของตนเอง เป็นการเรียนรู้ร่วมกันที่งดงามอย่างยิ่ง ส่วนรายการพรก่อนจากในช่วงธรรมะก่อนฉัน เป็นรายการปิดท้ายค่ายอุโบสถศีล และกิจกรรมเข้าพรรษาที่เติมเต็มความสมบูรณ์ด้วยข้อชี้แนะและกำลังใจจากท่านสมณะ ให้พวกเราภาคเพียรสู้กับกิเลสตามตบะที่ตั้งไว้ให้สำเร็จ นอกจากนั้นยังมีสิ่งดีพิเศษสุดค่ะ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทะเลธรรม คือมีศิษย์เก่าสัมมาสิกขาที่อยู่ในภาคใต้มารวมตัวกันในงานนี้ และได้พูดคุยร่วมกัน ได้ข้อสรุปว่าจะเพียรพยายามมาวัด มาร่วมกิจกรรมให้มากขึ้น และที่สำคัญได้ริเริ่มโครงการที่จะชักจูงเด็กๆให้มาทำกิจกรรมที่วัด เริ่มต้นเดือนละหนึ่งครั้งตามความเป็นไปได้ของคณะศิษย์เก่า ที่จะมาช่วยกันเป็นตัวหลักในโครงการนี้ ซึ่งนับว่าเป็นนิมิตหมายอันดียิ่งสำหรับทะเลธรรมค่ะ ข่าวที่สอง กิจกรรมวันบวร วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูการทำนาของชาวทะเลธรรม กิจกรรมวันบวรในบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา จึงเป็นการร่วมแรงกันสะสางต้นไม้บริเวณริมคันนาโดยรอบ พื้นที่นาท้ายชุมชน ที่มีเนื้อที่ประมาณเกือบห้าไร่ เพื่อเตรียมพื้นที่ให้โล่งโปร่ง หนูจะได้ไม่มารบกวนเมื่อข้าวเติบโต พวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ แม้จะเหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจ เพราะตั้งใจทำกันอย่างเต็มแรง จนเสร็จสิ้นรอบพื้นที่นา ส่วนในพื้นที่นา น้ำเริ่มขังแล้ว จึงไถปั่นเป็นรอบแรก และเตรียมพื้นที่เพื่อหว่านกล้าข้าวด้วยค่ะ รอเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ก็จะได้เวลารวมพลังดำนากันต่อไป ข่าวที่สาม โรงบุญมังสวิรัติ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ชาวทะเลธรรมและญาติธรรมทางบ้าน ร่วมใจกันจัดโรงบุญมังสวิรัติขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ท่านอาจารย์สอง สมณะผืนฟ้าอนุตตโร เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโรงบุญในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชา ต่อจากนั้นจึงได้เวลาบริการอาหารกันแล้วค่ะ บรรยากาศคึกคักดีค่ะ อาหารมีความหลากหลาย ทั้งที่ทะเลทำเตรียมเอง เช่น ข้าวแกง ข้าวยำ ก๋วยเตี๋ยว กล้วยทอด และพี่น้องญาติธรรมนำมาสมทบ เช่น ขนมจีนน้ำยา ขนมต่างๆ และน้ำสมุนไพร ผู้คนทยอยมารับบริการกันอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา อันเป็นเวลาปิดโรงบุญอาหารก็หมดพอดีค่ะ นอกจากแจกอาหารแล้ว เรายังแจกเสื้อผ้ามือสองฟรี และร้านค้ารวมคุณ ก็บริการสินค้าในราคาลด สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย แถมพิเศษ ด้วยการเปิดน้ำตกทะเลฟ้าให้ลูกๆหลานๆของศิษย์เก่าสัมมาสิกขา ที่มาช่วยงานได้สนุกสนานกันช่วงเที่ยงวัน ข่าวที่สี่ กิจกรรมวันบวร วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พี่น้องพร้อมพรึบค่ะ ช่วยกันขนทลายปาล์มสับขี้เลื่อยและวัสดุอื่นๆ ขึ้นกระจายบนชั้นสำหรับเพาะเห็ดฟาง เพื่อเตรียมการเพาะเห็ดฟางต่อไป บรรยากาศการทำงานรื่นเริงดีค่ะ หลายคนหลายแรงใช้เวลาไม่นานก็สำเร็จเสร็จกิจทั้งหกชั้น สามัคคีคือพลังก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ